สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกม เอ็น เอฟ ที ที่ผมกำลังเล่นอยู่นะครับ อ่า เกมนี้จะเป็นเกมที่ชื่อว่า Monster grand prix นะครับ ก็เป็นเกมที่แบบเป็น Click to Earn ที่มีแอนิเมชันให้เราดูนะครับ แต่ผมจะกดแข่งให้ดูไม่ได้นะ พอดีผมเล่นครบไปแล้ว ผมลืมไปว่าผมจะอัดคลิป อ่ะ ต่อมาเกมนี้นะครับ เอ่อ เหรียญของมันจะชื่อว่า MGPX นะครับ เกมนี้มันเป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ประมาณหนึ่งถึง เอ้ย ประมาณสามวันแล้ว นี่วันนี้ที่ผมอัดคลิปเป็นวันที่สามที่เกมเปิดแล้ว ก็ถือได้ว่าผมรู้สึกว่าเกมนี้โอกาส rug ค่อนข้างน้อยลงแล้วครับ ก็คือตอนแรกเกมมันเปิดใหม่ มันก็มีคนแบบ มีทั้งข่าวไม่ดีข่าวลืออะไรมากมายที่ตรวจสอบได้ก็อาจจริงบ้างเขาไม่ได้ออกมาชี้แจงบ้างแต่ว่า แล้วก็เมื่อวานเซิร์ฟมันปิดไปด้วย แทบจะทั้งวันเลยก็ทำให้เกิดแบบ เอ่อ panic ค่อนข้างเยอะมาก แต่ก็ตัวเกมก็ได้เปิดตามเวลาที่เลื่อนไว้ ก็คือเลื่อนไปรอบหนึ่ง แล้วก็เปิดตรงเวลา แล้วก็เล่นได้ชดเชยอะไรได้เรียบร้อย ก็ส่วนระบบนี้นะ เวลาค่าเข้าจะเล่นเกมนี้ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะครับ บวกลบไม่เกิน สิบ ดอลลาร์หรอก ถ้าเกิดเราซื้อแล้วเราเข้าฝากได้เลย แต่ตอนเนี้ย เอ่อ ตัวเกม ณ เวลาที่ผมอัดคลิปอยู่อ่ะ อ่า จะเปิดระบบ อ่า Token Build ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ Token Buy เนี่ย ก็คือจะเปิดระบบ Deposit ก็คือฝากหรือ Withdraw ก็คือถอนออกตอนบ่ายหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็คือผมมีอยู่เล่นจนมีหนึ่ง MGPX แล้วก็ประมาณราคาตอนนี้ก็ประมาณ สองพัน บาท ก็ยังถอนไม่ได้นะ ต้องรอระบบเปิดก่อน ก็ต้องมารอดูกัน แล้วก็ตัวเกมจะมีระบบ เอ่อ get referral referral get referral ก็คือประมาณแบบว่า เออถ้าคนที่กดเข้าเกมสมัครจากลิงก์ที่ผมจะใส่ไว้สำหรับผมนะ ก็คือ ใครที่ดูช่องผมแล้วอยากจะลองเล่นเกมนี้ก็คือฝากกดลิงก์ที่ผมจะใส่ไว้ใต้ลิงก์ให้หน่อย เอ้ย ใต้คลิปให้หน่อย ก็จะได้ส่วนลดในการเข้าเล่นด้วย แล้วผมก็จะได้เปอร์เซ็นต์มาด้วย นิดหน่อยอะไรประมาณนี้ครับ อ่ะ โดยต่อมาเกมนี้จะเป็นระบบ Oracle Price ก็ Oracle Price ก็คือรางวัลสำหรับเกมนี้ รางวัลและราคาเข้าจะผันผวนตามราคาของตลาดครับ คือค่าเข้ายังไงก็ใช้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ครับ แต่ว่าการที่เราจะมาเล่นเกมนี้เราต้องมาซื้อตัว Tamer กับ monster ที่ shop ใช่ไหมครับ ราคาตรงนี้ครับที่ต้องซื้ออ่ะมันจะผันผวนเป็น Oracle Price ก็ถ้าราคาในตลาดเหรียญหนึ่งมันสูง อ่าจำนวนเหรียญที่ใช้ซื้อตัวก็จะถูกลงใช้น้อยลง แต่ถ้าราคาในตลาดมันต่ำแบบเหรียญราคาถูกลง อ่า เหรียญที่จะใช้ซื้อตัวก็จะเยอะขึ้นนั่นเอง ก็คือมันแทบจะ เอ่อ reward ค่อนข้าง อ่า เสมอต้นเสมอปลายนะ ผมคิดว่าน่าจะถอนได้ประมาณ สองวันถอนทีกำลังดีอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันติด delay สามสิบหก ชั่วโมง ก็เลยเป็นว่าอ่ะสี่สิบแปด ชั่วโมงไปเลยแล้วกัน สองวันถอนทีหนึ่ง ก็เราก็จะได้ส่วนต่างตรงที่แบบว่า ถ้าเกิดเรากำลังเล่นอยู่แล้วราคาเราเรายังไม่ได้ถอนอ่ะภายในสองวันอ่ะแล้วพอถึงวันที่ถอนราคามันสูงขึ้นไปอีก รางวัลที่เราได้จากการวิ่งแข่งอ่ะ มันก็จะเหมือนได้มูลค่าเยอะขึ้นจากตอนนั้น สมมติ ตอนนี้ผมมีอยู่ สมมติผมมีอยู่หนึ่งเออตอนนี้ผมมีอยู่หนึ่ง MGPX ตอนนี้สมมติราคามันประมาณ สองพัน บาท แต่ถ้าเกิดกว่าผมจะถอนได้เนี่ย สมมติผมถอนสองทุ่มใช่ไหมผมเคลมได้ตอนสองทุ่ม แล้วราคามันไป สองพันห้าร้อย สามพัน อะไรอย่างงี้ ผมก็จะได้เหมือนได้เงินเพิ่มในตัว แต่ถ้าราคามันลง ผมก็อ่าก็ยอมรับความเสี่ยงไปครับ เพราะว่ามันถอนไม่ได้นะ เพราะว่ามันก็แบบเหมือนติด delay แต่ก็ไม่นานนะ ประมาณ สอง วันถอนได้ ไม่นานเท่าไหร่ แล้วก็เสียค่าถอนประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ไม่เยอะมากด้วย รางวัลจะได้แน่นอนไม่ว่าเราจะเข้าที่หนึ่งหรือที่หนึ่งถึงแปดนะครับ ถ้าเราเข้าที่แปดเราก็แค่ได้รางวัลน้อยหน่อย ผมลองคิดดูแล้ว ถ้าได้ที่แปดจะได้เงินประมาณสามดอลมั้ยประมาณสามดอลสามถึงห้าดอลผมจำไม่ได้ ประมาณนั้นแหละ แต่ถ้าได้ประมาณที่ห้าจะได้ประมาณประมาณเท่าไหร่วะห้าดอลเปล่าวะ เอ้ย ประมาณเก้าดอลประมาณสิบดอลประมาณเนี้ย ประมาณสามร้อยบาทอะครับ เพราะว่าตัวผมอะจะได้เป็น common แล้วก็ common หมดเลย เป็น common หมดเลยนะ แล้วก็มันจะมีระบบเอ่อ element matching ก็คือระบบธาตุที่เข้ากันได้ ของผมอ่ะมันเป็นธาตุลมกับดินใช่ไหม มันขัดกันอ่ะ รางวัลผมจะโดนลดไป ศูนย์จุดสอง ก็คือสมมติผมได้รางวัลมาหนึ่ง หนึ่ง MGPX นะ สมมตินะครับ แล้วผมใช้ตัวที่เป็นธาตุดินกับธาตุลมอ่ะ ในการลงแข่ง รางวัลผมจะเหลือแค่ ศูนย์จุดแปด MGPX นั่นเอง เพราะว่าธาตุมันขัดกันนั่นเอง ส่วนใครที่ได้ธาตุเหมือนกันธาตุเข้ากันได้ก็จะค่อนข้างได้เยอะอยู่ครับ ก็จะได้รางวัลเพิ่มขึ้นไปด้วยนั่นเอง คือเป็นเกมที่จะคืนทุนช้าไวค่อนข้างอยู่อยู่กับดวงนะครับ แล้วก็ระยะเวลาที่เข้าด้วย คืออย่างผมอะผมเข้าตั้งแต่วันแรกเลย ไม่วันแรกหรอกวันเออวันแรกแหละ แต่ว่าตอนช่วงเช้าไม่ใช่แบบช่วงที่เกมเกมเปิดขายเหรียญ เพราะว่าถ้าเข้าช่วงเกมเปิดขายเหรียญน่าจะคืนทุนไปแล้ว เพราะว่าเหรียญมูลมาก ก็ตอนนี้ผมคิดว่าเอ่อ อาร์ โอ ไอ ของตัวผมเองนะ เพราะเหรียญมันค่อนข้างมูลแล้วผมได้ต้นทุนค่อนข้างถูกจากราคาปกตินิดนึง เพราะว่าราคาเหรียญมันแกว่งขึ้นลงไง ก็เลยได้ช่วงถูกไปแป๊บหนึ่ง ก็ผมคิดว่าตัวผมอะผมได้ common ผมมีสองทีม ผมมี common สองทีม และธาตุขัดกันด้วย แต่ อาร์ โอ ไอ ของผมคิดว่าประมาณ สิบ วันผมน่าจะคืนทุนครับ สิบ วันนะ เพราะว่า หนึ่ง ระหว่างที่ผมยังเคลมไม่ได้นะครับ เหรียญราคาค่อนข้างไปในทาง upside ครับ ก็คือสูงขึ้นเรื่อย ก็จะค่อนข้างคืนทุนไวขึ้นนั่นเอง แต่สำหรับใครที่เพิ่งเข้าใหม่หลังจากดูคลิปอะไรเงี้ย ถ้าเกิดได้ common ธาตุขัดกันอย่างผมอย่างเงี้ย ก็ประมาณ เขียนคิดว่าประมาณ ยี่สิบ วันขึ้นไปครับ ถ้าไม่ดวงซวยขนาดผมจริงๆนะ สองทีมแล้วก็ยังแบบธาตุธาตุเดียวกันหมดเลย แล้วก็ขัดกันด้วย ส่วนระบบการเล่นมันก็แค่แบบให้เรากดอื่นเรามาที่ shop นะครับ กดซื้อไข่ไป พอซื้อเสร็จปุ๊บ มันก็จะอยู่ใน Inventory นะครับ เราต้องมากด Hide ก่อน ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่ากับ Summon เราก็เรียกกับ Summon อ่า Monster ออกมา พอเราได้เป็นคู่เสร็จปุ๊บ คือเกมนี้เล่นต้องมีทั้ง Tamer หนึ่งตัวแล้วก็ Monster หนึ่งตัวนะครับ โดย หนึ่ง วันจะเล่น Stamina ได้ สอง ครั้ง Stamina จะรีทุกๆ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ อย่างผมอ่ะกดไปครั้งแรกตอน แปดโมง ผมก็ต้องเล่นอีกทีตอน สองทุ่ม แล้วก็ แปดโมงอีกวันอะไรประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเราจะเล่นให้เราไปที่ Grand Prix Racing เราก็กด race ไปได้เลย ระบบจะเป็นการสุ่มให้เราแข่งกับบอทนะครับ โดยถ้าเราแข่งกับบอทแล้ว เออผมคิดว่าอยู่ที่ดวงเลยครับ ว่าเราจะเจอบอทโหดไหม บางครั้งผมก็เจอบอทที่เป็น common เยอะๆ ผมก็จะมีโอกาสได้เป็นอันดับสักสี่สักห้าหกอะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเจอเพื่อ Genesis เพื่อระดับสูงๆ เออไหนว่าต้องดูที่ shop อ่าเพื่อเป็นแบบ Genesis อะไรเงี้ยครับ ระดับสูงๆเงี้ยผมก็ภาวนาเลยว่าผมอยู่อันดับเจ็ดอันดับแปดแน่นอน อ่าต่อมาต่อมามีอะไรอีกไหมนะ แล้วก็จะมีระบบ Market นะครับ เปิดที่เดือนพฤศจิกายน ยังไม่แน่ใจวันที่ ก็น่าจะเป็นแบบคนที่ได้ธาตุไม่ตรงกัน น่าจะเอามาแลกกันครับ อย่างผมก็น่าจะเอาไปแลกกับคนอื่น แล้วก็มีระบบ Evolution ครับ เราสามารถกดได้นะครับ มันจะเสียเป็น MGPX นะครับ แล้วก็ให้เรายืนยันอีกทีหนึ่ง แต่ผมจะไม่กดนะ ผมกลัวผมมือลั่น ก็คือ Evolution จะได้อะไร Evolution จะได้รางวัลเวลาเราแข่งเพิ่มขึ้นครับ อ่า อันนี้คือร่างแรกนะครับ แต่ถ้าเกิดผมพัฒนาเป็นร่างสอง เดี๋ยวมีให้ดูในช็อป หาก่อน อ่าหมาหมา นี่นี่นี่ อันนี้คือร่างแรกนะครับ ถ้าเกิดร่างสองปุ๊บ รางวัลมันจะคูณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ พอเป็นร่างสาม รางวัลจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือมันจะเพิ่มมาให้เราอีกหน่อยหนึ่ง นั่นเอง มันจะเพิ่มมาให้เราแบบนิดนึง เพราะฉะนั้นอาจจะไม่จำเป็นต้องกด Evolution ก็ได้นะ ไม่จำเป็น ก็คือแข่งให้มันครบพอแต้มชนะวินอ่ะ มันถึง สามสิบ มันก็จะเปลี่ยนร่างให้เราเองนะครับ อ่า ต่อมามีอะไรอีกนะ แล้วก็ Tamer Tamer มีผลอะไร ก็คือมีผล ถ้าเกิดเราได้ Tamer ระดับสูงนะครับ เราจะได้อัตราคูณที่ค่อนข้างสูงเวลาเราแข่งชนะครับ อย่างเพิ่มระดับ Genesis Legendary อะไรอย่างนี้รู้สึกจะคูณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดแปด อะไรอย่างนี้นะ แต่ผมมัน common อ่ะ มันไม่คูณอะไรให้ผมอยู่แล้ว ก็จะประมาณนี้นะ เรื่องการคิดรางวัล เอ่อ ถ้าเกิดนับ นับ นับเวลาที่เราลงแข่งนะ ในช่วงเวลานั้นเลยอ่ะ ผมคิดว่าที่แปดได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่เจ็ดน่าจะประมาณ สองร้อย คือเพิ่ม เพิ่มที่เจ็ด สองร้อย ที่หกประมาณ สองร้อยห้าสิบ ที่ห้าประมาณ สามร้อย อาจจะมากน้อยกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะ แต่ที่หนึ่ง ถ้าที่หนึ่งที่สองเนี่ย มันจะได้ประมาณหลักพันครับ ประมาณ หนึ่งพัน บาท โอเค ก็คือรางวัลประมาณนี้นะ แล้วก็เวลาคืนทุนก็ไปลองนับกันเอาเอง มันอยู่ที่ดวงแล้วด้วยครับ ว่าเราจะชนะบ่อยหรือเปล่า แล้วก็ แล้วก็ อืม คืนทุน อ่า ประมาณนั้น ประมาณนั้น โอเค มันก็ไม่มีอะไรมากแหละ แล้วก็ส่วนใครจะซื้อเหรียญก็ทำการซื้อผ่าน Pancake Swap นะครับ แล้วเดี๋ยว address เหรียญเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องแบบไปกลัวว่าไปกดเหรียญผิดไปเจอเหรียญ scam อะไรอย่างนี้ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอโทษด้วยครับที่ไม่ได้กดให้ดูเพราะว่าหนึ่งวันมันรีสิบสองชั่วโมง พอถึงเวลาปุ๊บผมก็เผลอกดไปแล้ว โอเค ลอง ก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้หลังจากตอนบ่ายหนึ่งนะครับ หลังจากเปิดถอนเหรียญได้แล้ว อะไรประมาณนี้ เปิดฝากถอนเหรียญได้แล้ว แล้วแบบมันไม่มีปัญหา ผมก็จะทำการลงคลิป แต่ถ้ามีปัญหาก็จะไม่ได้ลง